สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจีบสาวนะครับ พอดีดูคลิปจีบสาวของคนอื่นมานะครับ แล้วเขาก็พูดในประเด็นหนึ่งว่า เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ผู้ชายจีบสาวไม่ติดนะ เขาก็พูดถึงเหตุผลข้อแรกนะครับ ก็คือ เป็นคนที่เป็นผู้ชายแบบที่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แล้วก็ ก็แก้ปัญหาไม่ได้อะครับ แล้วก็ แบบว่าเขาบอกว่าใช้คำว่าอะไรวะ ไม่สุขุม ไม่สุขุมในการแก้ปัญหานะครับ คือเอาแต่โวยวายอะไรแบบนี้ อันเนี้ยผมจะจะมาพูดในใน ที่ผมที่ผมสังเกตเห็นนะ มานานละ คือไอ้ลักษณะของการแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ย แล้วก็โวยวายเนี่ย มันเป็นลักษณะของผู้หญิงครับ แล้วผมเคยบอกแล้วไงครับว่า ผู้หญิงอ่ะ ชอบผู้ชาย ผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงนะครับ ถ้า ถ้าคุณทำตัวเหมือนผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงมันไม่ชอบคุณหรอกครับ เพราะผู้หญิงอ่ะมันชอบผู้ชายครับ มันชอบผู้ชายที่เป็นผู้ชาย มันไม่ชอบผู้ชายที่ทำตัวเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงอ่ะ เรื่องเรื่องแม่งอะไรมันก็โวยวาย โอ้จะเป็นจะตาย แต่มันไม่ได้พยายามแก้ปัญหาครับ ผู้หญิงคุณจะเห็นว่าผู้หญิงจะไม่พยายามแก้ปัญหาอะไรเลย จะโวยวาย จะพูด จะอะไรอยู่ตลอด ซึ่งซึ่งนั่นคือลักษณะของผู้หญิง เออ เราเป็นผู้ชายเรา เออ แล้วมันก็เป็นผู้หญิง เออ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็คือผู้ชายก็ชอบผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณทำตัวเหมือนผู้หญิงอ่ะ อ่าอย่างเงี้ย แต่คุณไม่พยายามแก้ปัญหาอะไรเลย ก็แก้ปัญหาอะไรไม่เคยได้เลยอ่ะ ผู้หญิงมันไม่ชอบคุณหรอก เออ แล้วอาการเนี้ยมันแสดงออก แสดงออกได้ได้ง่าย ก็สมแล้วที่เขาเอามาเป็นข้อแรกนะครับ มัน มันกับเรื่องอะไรอ่ะ สมมุติว่าคุณ อ่า นัดผู้หญิงไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะ อันนี้เขายกตัวอย่างว่ารถเสีย นะครับ แล้วคุณก็เอาแต่โวยวาย เอาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ จะหยิบจะจับอะไรก็ทำไม่เป็นเลยอะไรแบบเนี้ย ผู้หญิงเขาเห็นแล้วเขายี้เลย โห ไอ้นี่แม่ง เออ จะแก้ปัญหาอะไรก็แก้สิ จะโทรแม่งทำซ่อมรถไม่เป็นก็โทรเรียกศูนย์มา หรือว่าจะเอารถเข้าข้างทางอะไรไม่ใช่จอดคาอยู่กลางทางแล้วก็โอ๊ยรถเสียทำไมมันเสียทำไมมันนะ นะ จริงครับ มันอาจจะไม่ต้องรถเสียก็ได้ครับ เอาเอาสมมุติว่า คุณไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยนะ แล้ว อาหารมันมาผิดน่ะ แล้วคุณเอาแต่โวยวายว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชีวิตบัดซบจังเลยสั่งอาหารสั่งปลาทอดได้ปลานึ่ง สั่งหมูทอดได้หมูต้มเออ ผู้หญิงเขาก็เซ็งแล้วครับ ก็ ก็มึงจะแก้ปัญหายังไงล่ะไม่แก้ปัญหาก็ ก็ทนแดกมันเข้าไปหรือว่า จะแก้ปัญหาก็สั่งมาใหม่หรือว่าจะยังไงก็ทำไปเถอะนะ หรือกับอะไรก็ตามล่ะครับ อ่ะอย่างสมมติไปกินข้าวเหมือนกันต่อสมมติว่าคุณไปกินข้าวกับผู้หญิงเนี่ยแล้วกับข้าวมันไม่อร่อยอาหารมันไม่อร่อยอ่ะ ผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่พยายาม แก้ปัญหาความไม่อร่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแล้วว่าไม่อร่อยเออแบบอย่างนี้ไง ผู้หญิงก็ไม่ชอบหรอกครับ เขารำคาญ ก็ไม่อร่อยมึงก็ก็สั่งอย่างอื่นมากินแกล้มให้มันอร่อยหรือว่าจะไปกินร้านอื่นหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เหอะมึงก็แก้ปัญหามาสิคือปัญหานะครับมันมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดกับทุกเรื่องอะครับอ่ะ หรือถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณ เรียกเรียก อ่ะรอรถเมล์อ่ะแบบ หนุ่มแบบเซอร์เซอร์รอรถเมล์อ่ะ รถเมล์มันไม่มาคุณจะแก้ปัญหายังไงครับเอาสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยส่วนมากผมก็ขับรถแต่ว่ามันก็มีแบบหลายทีที่สาวๆบางคนเขาอยากจะอยากนั่งรถเมล์เพราะชีวิตแม่งมีแต่รถจากัวนั่งอะไรแบบนี้อยากนั่งรถเมล์รอแม่งอยู่สองชั่วโมงรถเมล์ยังไม่มาเลยไอ้แค่จากธรรมศาสตร์ไปปิ่นเกล้าไอ้เหี้ยไม่เอา ทำไงครับ แต่คุณเอาแต่บ่นโอ้ยรถเมล์ขอสมกแม่งทำงานกันยังไงวะอย่างงู้นอย่างงี้ ผู้หญิงเขาเบื่อครับง่ายๆครับผมก็ง่ายๆ ก็ชวนเดินไปบอกว่าเออเราเดินไปแล้วกันเนอะ เออผู้หญิงชอบครับ จะได้คุยกันไปด้วยเนี่ยแล้วบนสะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยมันสวยนะเคยขึ้นไปหรือเปล่าเรียนอยู่ตรงนี้แท้ๆอะไรแบบนี้มันทำได้ครับคุณแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผู้หญิงก็ชอบการแก้ผู้ชายที่แก้ปัญหาหรือพยายามแก้ปัญหาแล้วถ้าแก้ปัญหาสำเร็จเนี่ย เขาจะยิ่งชอบครับแต่ถ้าคุณไม่แก้ปัญหาแก้ไม่สำเร็จเนี่ย แก้ไม่ได้แก้ทำอะไรไม่ได้เลยมีแต่ปัญหานี่ผู้หญิงมันไม่ชอบจริงๆต่อให้คุณแบบหล่อ รวย อะไรก็ตามเหอะ เท่ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ผู้หญิงเขาก็ตัดสินใจใน วินาทีต่อมาว่าไอ้นี่แม่งไม่เหมาะที่จะเอาอะไรทิ่มเข้าไปในตัวกูหรอกว่ะ เออมัน มันไม่เหมาะอ่ะเดี๋ยวมันแก้ปัญหาไม่ได้ ถอดกางเกงกูถกกระโปรงกูไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่งแม่งแม่งโวยวายเสียอารมณ์กูเปล่าๆอย่าอย่าอย่างนั้นปล่อยมันไปเถอะ ให้มันไปให้มันไป ไปโวยวายที่อื่นดีกว่า อืมนะครับเนี่ยมันคือเหตุผลนะครับคือผู้หญิงอะเขาก็ ก็มีความเป็นผู้หญิงนะ เขาไม่ต้องการคนที่เป็นผู้หญิงมาเสริมเขาหรอกครับมาช่วยกันโวยวายเขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นนะ เอออย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย ไอไอไอรถผมอะเบาะแม่ง เบาะแม่งปรับไม่ได้ครับเบาะปรับไฟฟ้า คุณจะคิดยังไงครับถ้าถ้าคุณเป็นเมียแล้วผมผมมานั่งโวยวายว่าโอ้ยมันอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ทำไมบริษัทรถมันทำมาอย่างนี้ทำไมเบาะมันพังทำไมไอ้ตังอิ้วมันต้องไปยุ่งกับเบาะทำไมมันแหงนขึ้นงอลงแล้วเดี๋ยวพูดผมถ้าผมมัวแต่พูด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 พ่นพ่นพ่นเนี่ย เราไม่พยายามแก้ปัญหาอะไรเลยเนี่ย คือนอกจากผมจะไม่ได้กลับบ้านแล้วเนี่ยผมว่าเมียผมก็คงเซ็งอ่ะไม่จะพูดเหี้ยอะไรมากมายเออนะ เออเลิกเลย ครับมันก็ต้องพยายามแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนึงเอาลองรื้อมันออกมาดูซิวะ ไม่ต้องพูดครับแล้วเราไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วคุณจะ คุณก็เดินเดินไปนะครับเพราะว่าผู้หญิงอะมันจะพูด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 อยู่อย่างนั้นนะครับคุณก็เดินไปทำทำสิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่ผู้ชายต้องทำก็คือพยายามแก้ปัญหาครับปล่อยให้ผู้หญิงพูดไป นะ คุณ ไปแก้ครับ ก็แกะมันออกมาแมงซ่อมไม่ได้ก็เอาครีมหมุนมันอ่ะอย่างที่ผมเล่าไปในคลิปก่อนน่ะ มันไม่มีไม่มีอันนู้นไม่มีอันนี้ไม่ใช่ว่าโวยว่าเออทำไมไม่มีโซเน็กเออแล้วเซเว่นอยู่ตรงไหนจะไปซื้อโซเน็กยังไงดึกดื่นตอนนี้ คุณไม่ต้องอะไรหรอกครับคุณก็พยายามแก้ไป สุดท้ายถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ขับแม่งกลับมาอย่างนั้นแหละเบาะเบาะนอนเอนราบ แต่เออมันก็ทำให้ผมได้ทราบว่าปาเจโร่เนี่ยนะครับมันสามารถปรับเบาะเอนราบได้ได้ตลอดทางเลยนะครับแปลกมากเลย คุณสามารถปรับเป็นเป็นห้องโถงห้องนอนได้เลยนะเอาเตียงมาเอาที่นอนมาปูนอนได้เลยนะมันปรับเอนได้ราบมาก <laughs> เนี่ยครับคือ คือคุณไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกครับนะไม่ไม่ต้องโวยวายนะเป็นผู้ชายอ่ะเงียบๆไว้ทำแก้ปัญหาทำงานของผู้ชายไปปล่อยให้ผู้หญิงมันพ่นของมันไปนะครับ ก็ อ่าก็เนี่ยแหละครับบางคนก็ คือบางคนก็มีปัญหาไงจีบสาวเท่าไหร่ก็ไม่ไม่สำเร็จก็เพราะว่ามันเป็นอีแบบนี้แหละครับพูดมากกว่าทำเออประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ ตีโพยตีพายโวยวาย เรื่องมันยังบางทีนะผู้หญิงเนี่ยเรื่องมันยังไม่เกิดเขาก็ก็พูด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 รู้ไปทุกอย่างพูดทุกอย่าง คิดอะไรก็พูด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  ทั้งที่มันบางทีมันก็ไม่ได้มีปัญหาเขาก็แค่คิดว่ามันมีปัญหานี่มันคือผู้หญิงครับดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณไม่ต้องพูดพูดให้น้อย เออ ไม่ต้องพูดเลยก็ได้ เออ เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่ได้อยากฟังคุณพูดหรอกเขาอยากจะพูดเขาไม่ได้อยากฟังคุณพูดเขาไม่อยากให้คุณมาช่วยพูดกับเขาหรอกนะ ดังนั้น เนี่ยพอจีบสาวเนี่ยมันก็ มันก็ต้อง ต้องรู้นะครับต้องรู้ ทั้งนั้นมันก็จีบไปมันก็แค่นั้นนะครับหรือคุณจะขับเฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ ปอร์เช่ โรลส์รอย แอสตันมาตินหรือรถส้นตีนอะไรก็ตามเนี่ยครับคุณขับอะไรมันก็จีบสาวไม่ติดครับถ้าคุณเอาแต่โวยวายคุณเอาแต่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ คุณจะบอกกูรวยรวยแล้วผู้หญิงก็บอกรวยแล้วไงเดี๋ยวก็ผลาญหมดอ่ะมึงโง่แบบเนี้ยแก้อะไรไม่ได้เลย ธุรกิจมึงมีปัญหา เออทำไงอะโวยวายอย่างเดียวมันหุ้นมันขึ้นไหมเออนะ ครับมันก็อ่ะคลิปนี้เอาสั้นๆประมาณนี้ไม่ถึงสิบนาทีขอบคุณครับสวัสดีครับ